ผมตั้ม วราวุธนะครับ ต่อจากนี้ไปใน channel ตั้ม วราวุธเนี่ย คุณจะได้เจอกับรายการใหม่ที่ชื่อว่า ตั้มตั้มตั้มถ้าให้นิยามตั้มเดอะสตาร์คนที่เก้าของเมืองไทยเนี่ย คุณคิดว่าผมเป็นคนยังไง
ไม่ได้นึกถึงเสียงร้องอะครับ
ตรงแรกเลยวะ ได้แรงออฟค่ะ
อันนี้คือไม่ได้เป็นชื่อรายการนะหมายถึงมึงอะสารแหน่
เป็นคนที่อื้อหือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดจริง
จริงๆแล้วตั้มก็เป็นคนอารมณ์ดีตลอดนะ
นึกถึงความเหี้ยของมึง
ศิลปินในโดนแกล้งขนาดนี้แฟนๆนั่งดูอยู่ก็ระวังตัวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคุณจะโดนแกล้งหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเสียตุ้งเสียตังค์ได้แล้ว
ตั้มเอาจริงๆนะ ออกจากชีวิตพี่ได้ไหม
รายการตั้มตั้มตั้มเหมาะกับตั้มมากเพราะตั้มเนี่ยชอบไปตามบุรีรัมย์มั่งอะไป อุ้ยตั้มตั้มตั้ม
นึกถึงว่าในปีนั้นน่ะน่าจะเป็นแบบดาวนพเคราะห์อะไรประมาณสักอย่าง
ถ้านึกถึงตั้มนึกถึงอะไร ถามอย่างนี้เนี่ยผมไปไถนาดีกว่า
มึงนี่มันเหี้ยจริงเลยนะมึงเหี้ย กูเกิดดราม่ากับมึงเลยสัส
ได้ยินคำว่าตั้มตั้มตั้มคิดดีไม่ได้เลย
ฝากช่องที่ตั้มตั้มตั้มด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะเออแต่ถ้าไม่ชอบก็กดด้วยนะคะ
ตั้มตั้มตั้ม